สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะครับที่ติดตามบทเรียนผู้เชื่อใหม่ จากหนังสือเล่มนี้นะครับที่ผมได้โชว์อยู่ นะครับเรามาต่อกันในบทเรียนบทที่สองนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนบทที่สองให้เรามาอธิษฐานขอพระพรจากพระเจ้าร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์อวยพร การศึกษาถ้อยคำของพระองค์ ขออวยพรบรรดาผู้เชื่อใหม่ทุกๆคนที่ได้ตัดสินใจติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าให้เขาดำเนินชีวิตอย่างเข้มแข็งรับรู้ความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้า และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำความจริงจากพระวจนะของพระองค์เข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกๆคน ขอพระองค์อวยพรเราทุกๆคนให้เดินตามน้ำพระทัยของพระองค์เดินอยู่ในหนทางของพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตของเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในหัวข้อท่านจะต้องเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิต ท่านคงเคยเห็นพ่อแม่ที่ใจดีอย่างยิ่งที่เห็นลูกเล็กๆของตนหัดเดินแม้ลูกของเขาจะล้มลุกคลุกคลานก็ตามแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่าตกใจกลัว เพราะพ่อแม่จะคอยประคับประคองและป้องกันลูกของเขาให้พ้นจากอันตรายร้ายแรงอยู่เสมอ เด็กที่ล้มลงก็มักจะลุกขึ้นอีกและค่อยๆเดินก้าวต่อๆไปจากก้าวที่หนึ่ง ก้าวที่สองและในที่สุดเขาก็จะเดินได้อย่างคล่องแคล่ว ชีวิตของท่านก็เหมือนเด็กเล็กๆนั้น เมื่อเราได้รับชีวิตใหม่ในพระเจ้า ท่านจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตใหม่เหมือนอย่างเด็กที่หัดเดินนี่คือความจริงที่สำคัญมากๆนะครับอย่าท้อแท้เมื่อเรากำลังหัดเดินกับพระเจ้านะครับ ท่านจำเป็นที่ต้องมีความปรารถนาที่จะเติบโตและแข็งแรงขึ้นในพระเจ้า พระบิดาบนสวรรค์ทรงสนใจ ที่จะใกล้ชิดท่านอยู่เสมอเพื่อที่จะช่วยเหลือท่าน ท่านจะต้องยึดพระเจ้าเป็นที่พึ่งเสมอ เพื่อจะดำเนินชีวิตของท่านและจะมั่นคงก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆเพราะท่านจะมีศักยภาพที่สามารถเติบโตขึ้น จนครบถ้วนตามแผนงานอัศจรรย์ของพระเจ้าในชีวิตของท่านนะครับพระเจ้ามีแผนการที่ดียอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของเรา ดังนั้นพระเจ้ารู้ดีกว่าเราครับพระเจ้ามองเห็น จากภายในสู่ภายนอกแล้วพระเจ้ามองเห็นปัจจุบันและอนาคตของเรา แม้แต่อดีตของเราพระเจ้าก็ทรงเข้าใจ สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องปรารถนา ที่จะเติบโตในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าด้วยซึ่งสำคัญมากๆนะครับ ในบทเรียนนี้เราทุกคนจะได้ดูในหัวข้อยึดพระเจ้าเป็นที่พึ่ง เผชิญปัญหาโดยพระบิดาทรงเป็นผู้ช่วยเราทุกคน และสิ่งที่สำคัญพื้นฐานที่พระเจ้าต้องการจากท่านอะไรบ้างนะครับบทเรียนนี้เราจะช่วยท่านให้ เชื่อวางใจในพระเจ้ามากขึ้นครับ และช่วยให้เผชิญหน้ากับปัญหาได้อย่างมีชัยชนะ เอาชนะความท้อแท้และความสงสัย และแม้แต่มั่นใจในความรอดซึ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อที่จะรอดพ้นจากบึงไฟนรก เพื่อจะรอดพ้นจากการครอบงำของความบาป ดังนั้นความรอดจึงสำคัญสำหรับเราทุกคน ยึดพระเจ้าเป็นที่พึ่งครับ จุดประสงค์ที่หนึ่ง ให้เรารู้จักวิธีที่จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องในพระเจ้า เช่นเดียวกับพ่อแม่ที่ชื่นชมยินดี เมื่อเห็นลูกของตนเริ่มเดินก้าวแรก พระบิดาในสวรรค์ก็ชื่นชมยินดี เมื่อเห็นท่านเริ่มดำเนินชีวิตคริสเตียนในหนทางของพระองค์ อย่ากลัวที่จะต้องล้มลุกคลุกคลาน ขอให้ท่านได้ยึดเอาพระเจ้าไว้เป็นที่พึ่งของท่าน และพระองค์จะทรงช่วยประคับประคองท่านในทุกๆวัน ในทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมา ควรจะอธิษฐานและมอบวันนั้นทั้งวันไว้กับพระเจ้าครับ ขอให้พระองค์ทรงช่วยเหลือเราในทุกๆเรื่องที่เรามี ในทุกอย่างที่เราทำตลอดทั้งวันนะครับ เผชิญปัญหาโดยพระบิดาเป็นผู้ช่วยเรา จุดประสงค์ที่สอง ค้นพบแนวทางที่จะเอาชนะเมื่อเผชิญกับความท้อแท้และความสงสัย ซาตานผู้ชั่วร้ายเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้า และกับคริสเตียนทุกคน มันพยายามจะทำให้ท่านล้มเหลวในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า โดยที่ซาตานอาจจะทำให้ท่านต้องถูกข่มเหง ถูกเยาะเย้ย หรือทำให้รู้สึกท้อแท้ หรือล่อลวงให้ท่านหลงจากทางของพระเจ้า มันจะทำให้ท่านสงสัยในความรอด ซาตานจะรบกวนต่อสู้คริสเตียนตลอดเวลา และพยายามที่จะทำให้เราหลงออกไปจากทางของพระเจ้า มันคาดหวังว่าจะสามารถทำให้คริสเตียนที่เชื่อใหม่เกิดความสงสัยและมีความทุกข์ยากลำบากมากขึ้น จนเลิกดำเนินชีวิตในพระเจ้า นี่คือการงานของซาตานครับ มันต้องการให้สงสัยพระเจ้า สงสัยพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นความจริง ถ้าเราสงสัยในความจริงของพระเจ้าแสดงว่าเราอาจจะถูกล่อลวงให้สนใจในความเท็จที่ซาตานพยายามหยิบยื่นให้กับเราใช่หรือไม่ครับ นี่แหละฮะ ให้พี่น้องทราบไว้เลยนะครับว่าความจริงที่เราติดตามพระเยซู พระวจนะของพระเจ้าในทุกข้อทุกตอนเป็นความจริง เมื่อเรารู้ว่าซาตานพยายามทดลองให้เราอยู่ห่างจากความจริงของพระเจ้า เราก็รู้แล้วครับว่าศัตรูของเรากำลังทำงานอยู่ และเราก็ยิ่งที่จะต้องใกล้ชิดพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ดังนั้นท่านอย่าแปลกใจหากต้องล้มลุกคลุกคลานบ้าง เหมือนกับเด็กเล็กๆที่กำลังหัดเดิน อาจจะเดินชนโต๊ะหรือเก้าอี้จนต้องเจ็บตัวบ้างล่ะ เป็นเรื่องปกตินะครับในชีวิตของเด็ก ขอให้พยายามในการเรียนรู้และดำเนินชีวิตคริสเตียนต่อไปครับ พี่น้องครับ เพื่อนๆครับ การที่เด็กคนหนึ่งจะเดินได้เนี่ยเขาต้องล้มลุกคลุกคลานก่อนที่จะเดินได้ดีนะครับชีวิตคริสเตียนก็เหมือนกันฮะ อาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้างในช่วงเวลาแรกขอให้พี่น้องขอบคุณพระเจ้าแล้วก็พึ่งพากำลังที่มาจากพระเจ้าขอความช่วยเหลือ จากพระเจ้าอธิษฐานอย่างเข้มแข็ง ในที่สุดพี่น้องก็จะดำเนินชีวิตในพระเจ้าได้อย่างเข้มแข็งเหมือนเด็กที่ ฝึกเดินในที่สุดเขาก็จะเดินได้อย่างเข้มแข็งเดินได้อย่างแข็งแรงเดินได้อย่างปกติจงจำไว้ว่าพระบิดาของท่านมีฤทธิ์อำนาจเหนือกว่าซาตาน พระองค์ได้ทรงอุ้มท่านไว้ในอ้อมกอดของพระองค์พระวจนะของพระเจ้าในยอห์นบทที่สิบข้อที่ยี่สิบแปดบอกเราว่า เราได้ให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะนั้น แกะนั้นจะไม่พินาศเลยและจะไม่มีผู้ใดแย่งชิงแกะเหล่านั้นไปจากมือของเราได้ นะครับพระเยซูทรงบอกไว้ว่าเราคือแกะของพระองค์และพระองค์จะปกป้องเราจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ท่านจะยอมทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์หรือไม่ เป็นคำถามที่น่าสนใจสำหรับชีวิตของเราทุกคนนะ อย่าประหลาดใจหรือโมโหเมื่อมีญาติพี่น้องหรือมิตรสหายของท่านเย้ยหยันท่านเมื่อเขารู้ว่าท่านเป็นคริสเตียน บางครั้งพวกเขาอาจจะข่มเหงรังแกท่านแต่อย่ากลัวเพราะนั่นเป็นสิทธิพิเศษที่พระเยซูคริสต์ได้มอบให้แก่ท่าน และท่านได้รับการเสริมกำลัง และท่านจะได้รับการเสริมกำลังให้อดทนได้พระเยซูคริสต์เองก็พยายามอดทนและตายบนไม้กางเขนเพื่อเรานะครับ เราก็ควรจะยอมรับส่วนในความทุกข์ซึ่งพระองค์เพื่อพระองค์ด้วย พระเยซูทรงสัญญาที่จะให้รางวัลแก่คนที่ทนทุกข์ยากลำบากเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์นะครับ พระองค์ได้ตรัสแก่เหล่าสาวกไว้ว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตนเอง และรับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามาในลูกาบทที่เก้าข้อยี่สิบสามได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับบุคคลผู้ใดต้องถูกข่มเหงเพราะเหตุความชอบธรรม ผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาเมื่อเขาจะติเตียนข่มเหงและนินทาว่าร้ายท่านทั้งหลายเป็นความเท็จเพราะเราท่านก็จะเป็นสุขจงชื่นชมยินดีเพราะว่าบำเหน็จของท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์เพราะเขาได้ข่มเหงผู้เผยพระวจนะทั้งหลายที่อยู่ก่อนท่านเหมือนกันนะครับ พระวจนะของพระเจ้าได้บอกว่ามีคนที่ติดตามพระเจ้าผู้ชอบธรรมที่ติดตามพระเจ้าถูกข่มเหงมาทุกยุคทุกสมัยนะครับแต่พระเจ้าจะเป็นผู้นั้นผู้ที่ให้เขาได้พักสงบ และได้รับชีวิตนิรันดร์และอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าตลอดไปนะครับนี่คือความจริง ท่านท้อแท้และสงสัยหรือไม่ครับ อย่าเพิ่งท้อแท้หากต้องเผชิญความทุกข์ยากในการทำสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อผู้ใดได้รับการบังเกิดใหม่แล้วเขาจะเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง และเขาจะต้องเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตในพระเจ้าเมื่อไรก็ตามที่เขาทำผิดพลาดบางอย่างซาตานก็จะพยายามทำให้เขาท้อถอยออกจากทางของพระเจ้าโดยพยายามฟ้องร้องในจิตใจครับว่า ดูสิ เขาทำผิดอีกแล้ว ถ้าเขาเป็นบุตรของพระเจ้าจริง เขาจะไม่ทำผิดอย่างนี้แน่นอน อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือกลอุบายของซาตานนะฮะ ดูสิ เราทำผิดอีกแล้ว เราหมายถึงว่าเหมือนกับว่าเราพูด มันเป็นความคิดที่ออกมาจากความคิดของเราเองนะ แต่จริงๆแล้ว มันเป็นการงานแห่งการกล่าวโทษของซาตานนะครับ จริงๆแล้วเราเป็นลูกของพระเจ้าเราไม่ต้องกลัวซาตานอีกต่อไปนะครับ คริสเตียนใหม่บางคนอาจจะสับสนและสงสัย เขาจะคิดว่าฉันเป็นคริสเตียนไม่ได้หรอก ไม่ไหวแล้วกลับไปเป็นแบบเก่าดีกว่า ไม่ต้องคิดถึงเรื่องพระเจ้าอีกต่อไป เพราะฉันไม่สามารถเป็นคริสเตียนที่ดีได้ ฉันไม่เห็นรู้สึกชื่นชมยินดีในความรอดเลย ฉันเลิกเป็นคริสเตียนดีกว่า นี่คือ ความคิดที่ซาตานพยายามใส่เข้ามานะครับ ศัตรูของความสว่าง ศัตรูของพระเจ้ากำลังใส่เข้ามา ถ้าเรามีความคิดเช่นนี้เราต้องทำยังไงครับ เราต้องขับไล่ความคิดนั้นออกไป เราสั่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ซาตานจงออกไปจากหนทางของเรานะครับ เราจะติดตามพระเจ้าอย่างเข้มแข็ง ให้เราพูดสิ่งนี้ เมื่อท่านมีความคิดท้อแท้แบบนี้จงจำไว้ว่านั่นคือสิ่งที่ศัตรูได้ทำต่อท่าน มันต้องการทำให้ท่านท้อแท้และสงสัย เพื่อให้ท่านล้มเหลวจากการติดตามพระเจ้า และอาจมีบางครั้งที่ท่านไม่ชื่นชมยินดีในความรอดเหมือนกับคนจำนวนมาก แต่อย่ากังวลเกี่ยวกับความรู้สึกนี้ ยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกมากมาย ความรอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อของท่านต่อพระเจ้า ผู้ประทานชีวิตใหม่ให้ท่านนะครับ พระเจ้าเป็นผู้กำหนดความรอด ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของเราแต่อย่างใดนะครับ เมื่อท่านทำผิดพลาดและล้มลง ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่สามารถก้าวเดินติดตามพระเจ้าได้อีกต่อไปแล้ว และไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าสามารถยกโทษให้ท่านได้เสมอเมื่อท่านทำผิดสิ่งใด อย่าวัดเรื่องนี้จากความรู้สึกของท่านนะครับ แต่จงเชื่อในความสัตย์จริงของพระเจ้า ขอให้ลุกขึ้นอีกครั้งและเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าต่อๆไปนะครับ เมื่อท่านมีใจปรารถนาให้ชีวิตเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า และมีความกังวลกับความผิดพลาด ต้องการตรวจสอบธรรมชาติชีวิตใหม่ของตน แสดงว่าท่านกำลังเปลี่ยนแปลงครับ ถูกต้องไหมฮะ ฉะนั้นอย่าท้อแท้ แต่ขอให้จงจำไว้ว่าเด็กแต่ละคนเดินช้าเร็วต่างกัน อย่าเอาตนเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วท้อแท้ใจครับ พี่น้องครับ เวลาเราทำสิ่งใหม่ เราเป็นคนใหม่ หรือเราเปลี่ยนนิสัยใหม่ เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่ แต่นั่น เป็นจุดที่บ่งชี้ให้เรารู้ได้ว่าเรากำลังเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ครับ ถ้าเราสงสัยว่าเราจะต้องเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น เราตรวจสอบการกระทำของเรามากยิ่งขึ้น เราพึ่งพาพระเจ้ามากยิ่งขึ้น นั่นแหละครับคือธรรมชาติใหม่ของเราที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นนะครับซึ่งนี่แหละเรากำลังอยู่ในหนทางแห่งชีวิตใหม่อย่างแท้จริงพระเจ้าทรงรักท่านเสมอ เมื่อเด็กเล็กๆล้มลงพ่อแม่คงจะไม่ดุด่าแต่จะรีบประคองให้ลุกขึ้นและปลอบใจให้กำลังใจเช่นเดียวกัน พระเจ้าก็กระทำอย่างเดียวกันครับ พระองค์ทรงรักท่านยิ่งกว่าพ่อแม่ที่รักลูกเสียอีก ท่านควรจะอธิษฐานต่อพระองค์และขอให้พระองค์ค้ำชูท่าน สอนและนำท่านให้รู้จักการเดินตามพระเจ้า เมื่อท่านสับสนหรือท้อแท้ อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยท่านได้คือการอ่านพระวจนะของพระเจ้าหรืออ่านพระคัมภีร์นั่นเองนะครับ พระเจ้าทรงใช้ความจริงจากพระคัมภีร์เพื่อสอนท่าน และชี้ทางในการดำเนินชีวิตให้ท่าน สิ่งสำคัญพื้นฐานที่พระเจ้าต้องการให้ท่านทำ จุดประสงค์ที่สามนำท่านไปสู่ความมั่นใจในความรอดสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะครับพี่น้องตั้งใจฟังดีๆนะครับท่านคงจะอัศจรรย์ใจในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อท่าน หากท่านได้พิจารณาทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำด้วยความปรารถนาที่ท่านจะจะได้รับความรอดในพระเยซูคริสต์ พระองค์กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าพระองค์ปรารถนาที่จะให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอด ความรอดที่เราได้รับนั้นไม่ใช่เพราะความดี หรือความสามารถของเราแต่เพราะพระเจ้าทรงพระคุณและความรัก พระองค์ทรงทำเพื่อเรา แต่มีส่วนของเราด้วยที่เราต้องมี เพื่อจะได้รับความรอดที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้นะครับ มีสองสิ่งด้วยกันนะหนึ่งคือให้กลับใจเสียใหม่สารภาพบาปด้วยจิตใจสำนึกผิด และสองเชื่อข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ นี่นะครับสองหน้าที่ของเราผู้เชื่อใหม่ทุกคน กลับใจใหม่สารภาพบาปและเชื่อข่าวประเสริฐนะครับง่ายมากนะฮะ ความรอดของพระเยซูไม่ได้เป็นเรื่องยาก ในมาระโกบทที่หนึ่งข้อที่สิบห้าบอกกับเราอย่างนี้ครับ เวลากำหนดมาถึงแล้วและแผ่นดินของพระเจ้าก็มาใกล้แล้วจงกลับใจเสียใหม่และเชื่อข่าวประเสริฐเถิด นะครับข่าวประเสริฐเท่านั้นที่จะปลดปล่อยให้เราไปสู่ความจริงของพระเจ้าได้รับการชำระด้วยพระโลหิตของพระเยซูได้รับการยกโทษจากความบาปทั้งสิ้นและ ได้รับชีวิตนิรันดร์นะครับ การกลับใจเสียใหม่ครับ การกลับใจเสียใหม่หมายถึงการเสียใจในความผิดบาปของเราและสารภาพบาปต่อพระเจ้าแล้วหันกลับมาหาพระองค์ครับ ขอให้ท่านได้ถามตนเองว่าท่านได้สำนึกเสียใจที่เมื่อก่อนท่านไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่ นะครับเมื่อก่อนเราเสียใจหรือเปล่าครับที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่ในความบาปและบัดนี้เราได้รู้จักพระเจ้าแล้ว เราก็เสียใจสำหรับอดีตที่เราเคยทำ ท่านเคยตั้งใจที่จะละทิ้งความบาปอย่างสิ้นเชิงหรือไม่ หรือถ้ายังมีความบาปบางอย่างในชีวิตของท่าน ท่านจะจัดการมันอย่างไร ท่านพร้อมหรือยังที่จะมอบชีวิตของท่านให้กับพระเจ้านะครับ เป็นคำถามที่ดีมาก และท่านพร้อมหรือยังที่จะปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าหมายถึงทำตามวัตถุประสงค์ที่พระเจ้ามีไว้สำหรับเรา เพื่อการดีของตัวท่านเองครับ หากท่านยังมีบางคนที่เคยโกรธเกลียดชังเขา ขอให้ท่านได้ยกโทษให้เขา และคืนดีกับเขาเสีย เพราะความโกรธและความเกลียดนั้นเป็นบาปที่ฉุดดึงมนุษย์ให้ออกจากทางของพระเจ้าครับ พระเจ้าทรงเป็นความรัก ดังนั้นคนที่มีความรัก คนที่ปรารถนาที่จะช่วยเหลือคนอื่น พระเจ้าทรงอยู่กับผู้นั้น ขอให้ท่านอธิษฐาน ขอให้พระเจ้าช่วยท่านให้ท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งและเต็มไปด้วยความรัก เพื่อจะสามารถยกโทษให้กับศัตรูและคนที่เคยทำไม่ดีต่อท่านได้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่ยกความผิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านจะไม่ทรงยกความผิดของท่านเหมือนกัน จริงๆนะครับ นี่คือความจริง ในพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อสิบห้าได้เตือนกับเราว่า จงยกโทษให้กับผู้อื่นครับ เพื่อพระเจ้าจะยกโทษให้กับเราด้วย เมื่อเราขอการยกโทษจากพระเจ้า พระเจ้ายกโทษให้เราอย่างง่ายดายถูกไหมครับ เราก็ควรจะยกโทษให้กับคนอื่นผู้ที่ทำผิดกับเราอย่างง่ายดายเช่นเดียวกัน เพื่อให้เกิดความแน่ใจว่าท่านได้กลับใจเสียใหม่แล้ว ท่านจงละทิ้งนิสัยทุกอย่างที่ไม่ดีเสีย และเลิกทำตามอำเภอใจของตนเอง เพื่อพระเจ้า เพื่อพระเจ้าจะสามารถนำชีวิตของท่านต่อไปได้ครับ พระเจ้าอยากให้เราหยุดจากการทำตามใจตนเอง ซึ่งเมื่อก่อนเราทำตามใจตนเองอย่างง่ายดายมาก ทำให้ชีวิตของเราเข้าไปสู่ความยากลำบากในหลายสิ่งหลายอย่าง จริงไหมครับพี่น้อง เชื่อข่าวประเสริฐครับ ข่าวประเสริฐคือความจริงเกี่ยวกับความรอดจากบาปโดยทางพระเยซูคริสต์ จากการอ่านพระคัมภีร์ท่านจะพบข่าวประเสริฐของพระคริสต์ซึ่งมีบทสรุปดังนี้ครับ พระเจ้าทรงรักท่าน จนได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้ามารับโทษบาปแทนท่าน พระเยซูคริสต์ได้ตายแทนท่าน เพื่อไถ่ท่านจากโทษบาป เมื่อท่านเชื่อและวางใจในพระองค์ ท่านก็จะได้พ้นจากการเป็นทาสของบาปทันทีครับ พระเยซูคริสต์ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายและเสด็จกลับสู่สวรรค์ครับ ขณะนี้พระองค์อธิษฐานต่อพระบิดาเพื่อเราทุกคนจัดเตรียมที่อยู่ที่ถาวรเพื่อเราทุกคนนะครับ เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว เราได้รับสิทธิแห่งการเป็นลูกของพระเจ้า ได้รับชีวิตนิรันดร์ ได้รับชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์จะกลับมาอีกครับ เพื่อจะรับผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ไปอยู่กับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์ ในพระธรรมกิจการบทที่ สิบหก ข้อ สามสิบเอ็ด บอกว่า จงเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า และท่านจะรอดได้ทั้งครอบครัวของท่านด้วยนะครับ พระสัญญาของพระเจ้าบอกว่า เมื่อเราเชื่อในพระเจ้า ครอบครัวของเราจะมีโอกาสที่จะมาสู่ความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้าด้วย แต่เราเองจะต้องเป็นคนที่นำข่าวดีเหล่านั้นไปบอกครอบครัวของเราครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่จะเป็นพยานบอกความดีของพระเจ้ากับเพื่อนๆและคนในครอบครัวของเราด้วยนะ และพยานหลักฐานนั้นก็คือพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานชีวิตนิรันดร์ให้เราทั้งหลายและชีวิตนี้มีอยู่ในพระบุตรของพระองค์ผู้ที่มีพระบุตรก็มีชีวิตผู้ที่ไม่มีพระบุตรก็ไม่มีชีวิตครับหนึ่งยอห์น บทที่ห้าข้อสิบเอ็ดถึงสิบสองเชื่อในพระเยซูคริสต์หมายความว่าวางใจในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สามารถช่วยท่านให้รอดจากความบาปได้และพระองค์ทรงเป็นผู้ที่คอยอธิษฐานเผื่อท่านอยู่เสมอ และเป็นที่พึ่งให้กับเราอยู่เสมอในทุกสถานการณ์ของชีวิต นะครับ ให้เราอุ่นใจและวางใจในพระองค์ได้อย่างแน่นอนนะครับพระองค์ทำเพื่อเราทุกคนอย่างแน่นอน ในหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อที่ห้าบอกว่า ด้วยเหตุว่ามีพระเจ้าองค์เดียวและมีคนกลางแต่ผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์ นะครับพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเยซูทรงอยู่กับพระเจ้ามาตั้งแต่ พระเจ้าเริ่มสร้างโลกเริ่มสร้างจักรวาลนะครับ แต่พระเยซูเนี่ย ยอมเสด็จลงมาเป็นมนุษย์ในเมื่อพระองค์สร้างมนุษย์ขึ้นมาและมนุษย์ทำสิ่งที่ผิดบาปไป พระเจ้าจึงต้องส่งพระเยซูคริสต์มาล้างบาปให้กับมนุษย์มาตายแทนมนุษย์ตายแทนความบาปเพื่อมนุษย์ทุกคนนะครับในพระธรรมกิจการบทที่สี่ข้อสิบสองได้บอกว่า ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยด้วยว่านามอื่นซึ่งทำให้เราทั้งหลายรอดได้นั้นไม่ทรงโปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า นะครับมีพระนามพระเยซูเท่านั้น นะครับพระนามพระเยซูสามารถช่วยเราให้รอดได้ พระเยซูคริสต์ตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นทางเดียวที่จะไปถึงพระเจ้าได้ ไม่มีทางอื่นอีกเลย ท่านจะต้องไม่พะวงทางอื่นอีกท่านจะต้องเลือกติดตามพระเยซูคริสต์เท่านั้น และยอมมอบความเชื่อและความไว้วางใจทั้งสิ้นของท่านไว้กับพระองค์ครับ เอเมนไหมครับพี่น้อง ผมอยากหนุนใจว่าวางใจพระเยซูเป็นหนทางที่ดีที่สุด ถ้าท่านได้อธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้าจงเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์จะทรงยกโทษความผิดความบาปของชีวิตของท่านให้พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของท่านแล้วท่านจะได้รับการพ้นบาปและอิทธิพลของความบาปจะหมดไปจากชีวิตของท่าน ในกรณีที่ท่านเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แล้วแต่ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต และเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านขอให้ท่านอธิษฐานตามคำอธิษฐานต่อไปนี้นะครับด้วยความเชื่อ นะครับและพระเจ้าจะฟังเราและรับเราเป็นบุตรของพระองค์ อธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงรักและเมตตาข้าพเจ้า จนได้ยอมสละพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ ลงมาในโลก เพื่อตายไถ่ความบาปของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ขอต้อนรับพระองค์เข้ามาสถิตในชีวิต ขอให้พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า ขอชำระล้างความบาปทั้งสิ้นของข้าพเจ้า ขอให้พระองค์ทรงรับข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระองค์ ข้าพเจ้าสัญญาว่าจะติดตามพระองค์ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน นี่คือคำอธิษฐานที่รับเราเป็นลูกของพระเจ้านะครับ ต่อไปครับบทเรียนท้ายบท ผมจะทำการอ่านโจทย์และตัวเลือก หลังจากนั้นพี่น้องก็ตอบเป็นการส่วนตัว และผมจะเฉลยหลังจากที่พี่น้องตอบแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่ง บทเรียนนี้ได้เปรียบเทียบคริสเตียนใหม่กับอะไรครับกอไก่ คนกำลังเดิน ขอไข่เด็กเล็กๆที่หัดเดิน และคอควายเด็กเล็กๆที่เดินไม่ได้เลย คำตอบนะครับ เด็กเล็กๆที่หัดเดินขอไข่ ข้อสอง เมื่อท่านเป็นคริสเตียนแล้วชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรครับกอไก่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ขอไข่ถูกขัดขวางจากซาตานแต่สามารถเอาชนะได้ และคอควาย ท้อแท้จนเลิกเชื่อพระเจ้า คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ครับ ถูกขัดขวางจากซาตานแต่สามารถเอาชนะได้ อย่าลืมนะครับ พระเจ้าอยู่เคียงข้างเราและพระเจ้าจะสู้กับซาตานเพื่อชีวิตของเราทุกคน ข้อสามครับ ซาตานมักจะทำอะไรกับคริสเตียนใหม่ๆครับ กอไก่ทำให้ชื่นชมยินดีในความรอด ขอไข่ทำให้ขยันเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตคริสเตียน และขอควายทำให้สงสัยและพบความทุกข์ยากลำบาก คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายครับ ทำให้สงสัยและพบกับความทุกข์ยากลำบาก ข้อสี่ ท่านควรจะมีท่าทีอย่างไร เมื่อท่านต้องทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์ กอไก่ โศกเศร้าท้อแท้ ขอไข่ โมโหโกรธา คอควาย อดทนและเป็นสุข คำตอบที่ถูกต้องก็คืออดทนและเป็นสุขนะครับ ข้อห้า เมื่อท่านพลาดพลั้งในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าจะต้องทำอย่างไร กอไก่ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่ดีกว่าเรา ขอไข่ ลุกขึ้นแล้วเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าต่อไป และคอควายไม่ก้าวเดินติดตามพระเจ้าอีก คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ครับ ลุกขึ้นแล้วเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าต่อไป ข้อที่หกครับ การยกโทษของพระเจ้าขึ้นอยู่กับอะไรครับ กอไก่ ความสัตย์จริงของพระเจ้า ขอไข่ ความรู้สึกของเรา คอควาย ความดีของเรา คำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือกอไก่ ความสัตย์จริงของพระเจ้า ข้อที่เจ็ด พระเจ้าทำอย่างไร เมื่อท่านล้มลงในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า กอไก่ ช่วยให้ลุกขึ้นใหม่ได้ ขอไข่ขับไล่ออกจากทางของพระองค์ ขอควายให้คนอื่นประณามและเหยียดหยามท่าน คำตอบที่ถูกต้องคือช่วยให้ลุกขึ้นใหม่ได้นะครับ ข้อที่แปด อะไรที่พระเจ้าสามารถนำมาใช้ในการสอนท่านได้ กอไก่หลักความจริงจากจริยธรรม ขอไข่หลักความจริงจากวิทยาศาสตร์ คอควายหลักความจริงจากพระคัมภีร์ คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายครับหลักความจริงจากพระคัมภีร์ ข้อที่เก้าครับพระเจ้าทรงสั่งให้ท่านทำอะไรเพื่อจะได้รับความรอด กอไก่ทำดีมากๆและช่วยเหลือคนอื่นด้วยความรัก ขอไข่สำนึกผิดจากบาปและเลิกกระทำบาปเสีย ขอควายกลับใจเสียใหม่และเชื่อข่าวประเสริฐ คำตอบที่ถูกต้องก็คือกลับใจใหม่เสียและเชื่อข่าวประเสริฐนะครับ ข้อสิบการกลับใจเสียใหม่นั้นหมายความว่าอย่างไรครับกอไก่ การเสียใจสารภาพบาปและหันมาหาพระเจ้าขอไข่การเสียใจในการกระทำผิดพลาดของตนเอง ขอควาย การยอมรับว่าตนเองทำผิดศีลธรรม คำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่นะครับ การสารภาพบาปหันมาหาพระเจ้า ข้อที่สิบเอ็ด ถ้ามีคนที่ทำไม่ดีต่อท่านท่านจะต้องทำอย่างไรกับเขาครับ กอไก่เกลียดชังเขาตอบ ขอไข่นินทาให้คนอื่นฟัง คอควายยกโทษให้เขาเสีย คำตอบที่ถูกต้องครับก็คือยกโทษให้เขาเสีย ข้อสิบสองในพระคัมภีร์เราสามารถค้นพบความจริงเกี่ยวกับอะไรที่สำคัญมากสำหรับเรา กอไก่ หลักจริยธรรม ขอไข่คำสอนเกี่ยวกับคริสตศาสนา และคอควายข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ คำตอบที่ถูกต้องก็คือคอควายข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นะครับ ข้อสิบสาม จากสาระของข่าวประเสริฐท่านเชื่อทั้งหมดหรือไม่ กอไก่เชื่อทั้งหมด ขอไข่เชื่อบางส่วน คอควายไม่เชื่อเลย คำตอบที่ถูกต้องก็คือเชื่อทั้งหมดนะครับ เราเชื่อพระวจนะของพระเจ้าทั้งเล่ม สี่ครับพระเยซูคริสต์ยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใด กอไก่ทางเดียวเท่านั้นที่จะไปถึงพระเจ้าได้ไม่มีทางอื่นเลย ขอไข่อาจจะมีทางอื่นอีกที่ไปถึงพระเจ้าได้ คอควายเป็นเพียงผู้นำทาง ไม่ได้เป็นทางที่ไปถึงพระเจ้า คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ครับพระเยซูทรงยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นทางเดียวเท่านั้นที่ไปถึงพระเจ้าได้และไม่มีทางอื่นทางไหนอีก ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนบทที่สองพี่น้องมีความคิดเห็นหรือคำถามใดๆนะครับสามารถพูดคุยกับเราได้ทางคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ และในคลิปต่อไปเราจะเข้าสู่บทเรียนบทที่สามด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ